แค่นี้แหละ
อืม
อันยองอาเซโย
ได้อยู่ได้อยู่
มันบ่แตกมิ่นก็ใส่น้ำไปจัก
สวัสดีครับ
ถ้าได้พริก
ประมาณนึง
ทอดสักหน่อยเนาะ
วันนี้
แล้วมิ่นก็เอามันลงปุ๊บแม่นบ่
มากิน ลาบเนื้อครับ
มิ่นท่าให้น้ำมันเหยเบิดแล้ว
ก้อยก้อยอันนี้ต้มครับมัน
น้ำมันก็สิเหลือแค่น้ำมัน
โอ้หมอนี่เอิ้น หมอนี่คุยกับเมียเอิ้นซื่อเว้ย
อันนี้
เออ
ซุมเอิ้นซื้อมย่านมันจำบ่ได้ว่าบอกกับผู้ใด
ก้อยดิบนะครับ
บ่เฮาคุยกับเมียเฮาบ่ได้เอิ้นซื่อเด้
อันนี้ผมบ่กินดิบเนาะอันนี้เพื่อนมันขั่วมาให้ผมนะ
เฮาบ่ค่อยได้เว้า
เอา
กันจังซี่
ผมกินสุกนะ
โอ้
รุ่นเดียวกัน
ผมบ่กินดิบเนาะ
แกจะเรียกตัวเองเรียกอะไรเหรออายุปานนี้เนี่ย
บ่บ่ได้เรียกตัวเองเด้
ที่รัก
อืม
ตั้งแต่ไอ้บ่เฮาเรียกแต่ว่าไอ้
อันนี้ผักหอมครับ
เจ้าข่อย
เออเจ้าข่อยนั่นหรือว่า
ผมมากิน กับ
บ่ซั้นก็คือแม่มึงเลย
กินกับข้าวเจ้าเด้อ
เจ้าข่อยก็คือแม่มึงคือเฮาจะบ่ได้ใช้คำว่า
กินกับข้าวเจ้า
ซื่อขึ้นมานะ
ข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อมา
ผมเนี่ย อายุเท่าไหร่กันทราบอยู่เรียกหนูไปเลย
เดี๋ยวลงไปแคมป์นึงก่อนจั่งสิซื้อข้าวเหนียวมาเฮ็ดกินครับ
หนูนั่นจังที่จังที่จังที่
มาหุงกิน
คือบอกตัวใช้คำ
ไว้มานึ่ง
แม่
ว่าซื่อมาล่ะ
กินนะ
งจำซื้อมาได้
เอิ้นเมีย อืม
แซ่บๆนำกันครับ
เอา
แค่บอกไม่โดนแล้วจำซื้อมาได้บ่
ก้อย ก้อยต้ม
เอาให้ฟังนะ
แบบไทยๆครับอยู่เกาหลีใต้ครับขอบคุณครับที่รับชม
บางคนก็นี่พ่อแม่มันบ่ล่ะเอิ้นกัน
ทำในห้ำนี่แล้ว
อืม